ผมคิดว่าถ้าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงถึงขนาด ไม่สามารถนอน เรือนจำได้เลยเนี่ยถ้าไม่ป่วยขนาดนั้นเนี่ย ความเป็นจริงก็คือมันต้องมีคนติดคุกครับ มันหนีความจริงอย่างนี้ไปไม่ได้หรอกครับ อ่าอันนี้ขีดเส้นใต้ สองเส้นกาดอกจันสามดอกก็เลยว่าได้ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแพ้หรอกครับมันมีมันมีแกะตัวจริงเลยแหละไม่มีแพ้หรอก ไม่มีแพ้หรอกครับเพราะว่าป่วยจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันอยู่ตรงนั้น นะครับถ้าเกิดว่าเอ่อไม่ได้ป่วยจริง มันก็ต้องลงโทษนะครับมันไม่มีอย่างอื่นเลย
ทนายดังฟันธง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ทักษิณพ้นโทษได้ใบบริสุทธิ์ล้านเปอร์เซ็นต์ แลกกับมีคนต้องติดคุก งานนี้ไม่มีแพะมีแต่แกะตัวเป้งๆ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สอง สิงหาคม นายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.มีการสอบร้องเรียนปมทักษิณได้รับสิทธิ์รักษาพยาบาลดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่น ชี้ชัดเรือนจำพิเศษกรุงเทพโรงพยาบาลตำรวจเลือกปฏิบัติละเมิดสิทธิยื่นปปช.ฟัน หลังจากที่กสม.ค่ะได้มีการรับเรื่องร้องเรียนตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่าการที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพผู้ถูกร้องที่หนึ่งอนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรผู้ต้องขังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจผู้ถูกร้องที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับการรักษาดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่นอาจเป็นการเลือกปฏิบัติจึงขอให้ตรวจสอบโดยกสม.ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายหลักกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้องตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด จึงเห็นว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจเป็นการเลือกปฏิบัติแก่ผู้ต้องขังโดยเหตุความแตกต่างในเรื่องสถานะของบุคคลฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคมอันถือเป็นการกระทำหรือละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนกสม.มีความเห็นเพิ่มเติมด้วยว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องยังเข้าข่ายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลอันอาจเป็นการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งอยู่ในหน้าที่และอำนาจตรวจสอบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.โดยก็ทราบว่าเรื่องนี้ทางคณะกรรมการปปช.ก็ได้รับเรื่องไว้นานแล้วต่อมาค่ะนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้มีการกล่าวถึงกำหนดวันพ้นโทษของนายทักษิณชินวัตรหลังจากที่อยู่ในการควบคุมของกรมควบคุมประพฤติว่าวันครบกำหนดโทษไม่ใช่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมแต่เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะต้องนับจากวันที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปี ส่วนเรื่องใบบริสุทธิ์ก็จะมีการออกให้จากเรือนจำพิเศษธนบุรี เนื่องจากสถานที่พักโทษบ้านจันทร์สองล่าอยู่ในพื้นที่ฝั่งธนบุรี ซึ่งกรมควบคุมประพฤติจะทำความเห็นรายงานว่าผู้ถูกคุมประพฤติไม่ได้ทำผิดเงื่อนไข ปฏิบัติครบถ้วนมาและประสานมายังเรือนจำแต่สามารถมอบอำนาจได้หากผู้พ้นโทษมีอาการเจ็บป่วยเดินทางมารับไม่ได้ที่เรือนจำล่าสุดค่ะทีมข่าว The Truth ก็ได้มีการติดต่อขอสัมภาษณ์นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสจังหวัดพัทลุงและทนายความผู้ที่เคยว่าความให้กับนายชวนหลีกภัยจนสามารถชนะคดีที่นายทักษิณชินวัตรยื่นฟ้องได้สำเร็จมาแล้วและก็ยังเป็นทนายที่ร่วมในการขับเคลื่อนกับคปท.เพื่อตามหาความจริงเรื่องของนายทักษิณให้ประชาชนได้รับรู้ด้วยซึ่งประเด็นที่สำคัญค่ะในการพูดคุยครั้งนี้ก็เน้นไปที่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ว่านายทักษิณจะได้พ้นโทษและได้รับใบบริสุทธิ์หรือไม่หลังจากที่มีการออกมาเคลื่อนไหวไล่บี้เรื่องของเวชระเบียนจากโรงพยาบาลตำรวจเนื่องจากปปช.นั้นค่ะยังไม่ได้รับเวชระเบียนของนายทักษิณรวมถึงการเคลื่อนไหวของกสม.ซึ่งก็ได้คำตอบที่สุดอึ้งค่ะเพราะมีการฟันธงว่านายทักษิณจะได้รับการพ้นโทษและได้รับใบบริสุทธิ์อย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องมีการแลกกับบางสิ่งบางอย่างและก็ยังมีผลที่ตามมาอย่างแน่นอนพร้อมกับมีการบอกอีกว่างานนี้ไม่มีแพะมีแต่แกะตัวเป้งๆรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
คือเรื่องนี้มีการร้องนานแล้วนะครับร้องมาเกือบเกือบปีแล้วมั้งครับตั้งแต่คุณทักษิณ เข้าเรือนจำแล้วก็ในวันนั้นเองก็ได้ออกไปอยู่ชั้นที่สี่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็มี หลายหลายคณะเข้าไปร้องนะครับตั้งแต่ร้องที่กรรมการสิทธิ์บ้างไปร้องที่ปปช.บ้าง นะครับซึ่งระยะเวลาที่มันเนิ่นนานมาขนาดนี้ มันก็ควรจะมีข้อสรุปได้แล้วว่า ตกลงว่าตกลงว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงถึงขนาดไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลยสักวันเลยหรือเปล่านะครับมันควรจะมีข้อสรุปแล้วล่ะนะครับ ส่วนนี้นะครับ กรรมการสิทธิ์เขาก็สรุปแล้วแต่ว่าที่ช้าที่อืดเป็นเรือเกลืออยู่ก็คือปปช.ถ้าจะพูดความจริงเนี่ยกรรมการสิทธิ์เขาไม่ได้มีอำนาจในตัวเองนะไม่ได้ใช้อำนาจกึ่งตุลาการเหมือนปปช.หรอกกรรมการสิทธิ์เขาก็วินิจฉัยของเขาไปแต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้เห็นไหมครับพอเขาวินิจฉัยว่าคุณทักษิณไม่น่าจะป่วยถึงขนาดนั้นนะครับ ความผิดมันน่าจะเกิดจากราชทัณฑ์นะครับแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลตำรวจเขาก็ส่งความเห็นนี้ไปยังไปที่ไหนครับไปที่ปปช.เพราะเขาทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นถามว่าที่กรรมการสิทธิ์เขา <coughs> วินิจฉัยมาเนี่ยมีความเห็นมาเนี่ย ชอบไหมผมก็คิดว่าชอบนะ นะครับมันต้องมีข้อยุตินะครับแต่ว่าการจะยุติเนี่ยมันยุติที่หน่วยงานไหนก็ต้องยุติที่ปปชนั่นแหละครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ตรงกันเลยผมก็ไปตามที่ปปชอยู่เมื่อเดือนที่แล้ว กรรมการสิทธิ์เขาก็ระบุชัดในรายงานของเขาว่าสิ่งที่เขาไม่ได้เลยคือคือสิ่งที่มีความสำคัญสูงสุดคือเวชระเบียน คือหลักฐานการป่วยคุณทักษิณเนี่ยกรรมการสิทธิ์ไม่ได้นะ โรงพยาบาลตำรวจไม่ให้นะผมไปที่ปปช ปปชก็ไม่ได้นะโรงพยาบาลตำรวจก็ไม่ได้ก็ไม่ได้นะก็ไม่ให้เหมือนกันนะอันนี้เป็นปัญหาคือเป็นพยานหลักฐานสำคัญซึ่งซึ่งก็ต้องเอามาจนได้แหละครับครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางปปชเองเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้ไหมอย่างไรอะไรเงี้ย อันนี้คือเราก็ไม่สามารถจะไปก้าวล่วงได้ใช่ไหมคะ
มันต้องก้าวล่วงได้ครับ แต่เป็นการก้าวล่วงไปในขอบเขตของกฎหมาย
อืม
คือปปชนี่ไม่ใช่เป็นองค์กรอิสระนะ คุณจะอยู่อยู่เหนือโลกเหนือการตรวจสอบไม่ได้เลยแต่มันไม่มีคนจริงๆที่จะไปตรวจสอบปปชนะครับปปชก็เลยมีความรู้สึกว่าเขานี่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้นะครับผมก็เลยคิดว่าในปลายเดือนนี้ที่เราตกลงอยู่เราจะยกชุดใหญ่ไปที่ปปชเลยล่ะใครจะตามผมไปก็ไปที่ปปชนะครับเพราะว่าปปชเขาก็มีปัญหาอย่างเดียวคือไม่ได้เวชระเบียน นะครับ
แต่ก็ยังนิ่ง
แต่ว่า แต่ว่าเขาก็บอกว่าถึงแม้ไม่ได้เวชระเบียนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหาข้อสรุปได้เพราะก็สอบพยานบุคคลไปค่อนข้างจะยี่สิบเกือบสามสิบคนแล้วครบแล้วเหลือเวชระเบียนทีนี้ปัญหาว่าถ้าไม่ได้เนี่ยวินิจฉัยได้ไหมมันต้องวินิจฉัยได้เพราะถ้าคุณไม่ให้มามันก็เป็นโทษกับคุณเองเป็นโทษกับโรงพยาบาลตำรวจกับราชทัณฑ์เองนะครับเมื่อเวชระเบียนมันอยู่ในความครอบครองของโรงพยาบาลและโรงพยาบาลไม่ส่งเนี่ย ถ้าถ้าปปชก็บอกว่าถ้าคุณไม่ส่งเนี่ยผมก็จะใช้หลักสันนิษฐานว่าคุณปกปิดความจริงคุณไม่เปิดเผยความจริงผมก็จะสันนิษฐานว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงถ้าป่วยจริงก็ส่งมาสิเราจะได้ดูว่าป่วยจริงหรือเปล่ามันเป็นพิรุธนะครับที่ไม่ส่งนะครับ
อืม เห็นบอกว่าจะไปที่ปปชนะคะ อันนี้คือแนวทางจะไปขับเคลื่อนยังไงคะ เราจะไปดำเนินการยังไงบ้าง
คือวันนั้นเนี่ยนะ เดือนที่แล้วที่เราไปเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาขอไปนะครับแล้วก็ไม่ส่งทีนี้เราก็ตกลงกับท่านผู้ช่วยเลขาธิการปปชว่าตามกฎหมายเนี่ยปปชก็มีสิทธิ์ที่จะส่งไปอีกสักสองสามครั้ง นะครับและให้เวลา เราก็ตกลงกันว่าอ่ะทั้งนั้นท่าน ผู้ช่วยเลขาก็ส่งไปอีกสักสามครั้งครั้งหนึ่งสิบวันให้ส่งพอครั้งที่หนึ่งไม่ส่งก็อีกครั้งหนึ่งส่ง สิบวันไม่ส่งอีกพอครั้งที่สามสิบวันไม่ส่งอีกก็ครบสามสิบวันอันนี้ก็จะออกหมายจับได้ก็ดำเนินคดีได้
อืม ออกหมายจับได้เลย
ครับ ครับแจ้งความออกไม่แจ้งความได้เลยครับดำเนินคดีได้เลยโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนซึ่งผมคิดว่าต้องมีคนติดคุกครับเรื่องนี้ครับอย่างน้อยคนที่ไม่ส่งติดคุกอยู่แล้วครับ
อืม อืม เป็นที่มาที่ไปของเรื่องโพสต์ก่อนหน้านี้ของคุณนิพิฏฐ์เปล่า ที่ ที่เคยออกมาพูดไว้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีจุดจบใช่ไหมคะ
มันต้องจบเรื่องทุกเรื่องมันต้องมีจุดจบทั้งนั้นนะครับ
อืม นะคะ
มันจะปล่อยไว้โดยไม่มีจุดจบไม่ได้ครับครับ
อืม แต่แน่นอนคือบทสรุปเรื่องนี้ต้องมีคนติดคุกใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงถึงขนาด ไม่สามารถนอน เรือนจำได้เลยเนี่ยถ้าไม่ป่วยขนาดนั้นเนี่ย ความเป็นจริงก็คือมันต้องมีคนติดคุกครับ มันหนีความจริงอย่างนี้ไปไม่ได้หรอกครับ
อืม อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ เมื่อมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ในมุมมองของคุณนิพิฏฐ์ คุณนิพิฏฐ์คิดว่านายทักษิณจะได้รับใบบริสุทธิ์ไหม เออ ที่เขาเรียกกัน
อันนี้ อ่าอันนี้ขีดเส้นใต้ สองเส้นกาดอกจันสามดอกไปเลยว่าได้ล้านเปอร์เซ็นต์
ได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
อ่าผมให้ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยทำไมไม่ได้ล่ะครับมันต้องได้เพราะทางเรือนจำและก็ราชทัณฑ์เนี่ยเขายังยืนยันยืนกระต่ายขาเดียวว่าคุณทักษิณป่วยจริงป่วยจริง นะครับแล้วก็พ้นกำหนดโทษแล้วครบหนึ่งปีแล้วก็ต้องออกหลักฐานว่าเขาพ้นโทษแล้ว พ้นจากการควบคุมความประพฤติแล้วอะไรพวกนี้นะครับออกใบบริสุทธิ์ที่เขาเรียก ขานกันเนี่ยต้องออกให้เขาไม่ออกไม่ได้มันเหมือนอย่างนี้ครับเปรียบเทียบว่ามันมีคนไปเรียนนะครับในระดับปริญญาเนี่ย นะครับแต่ว่าไม่ได้เรียนจริงอ่ะ แต่ว่าที่การบดีเขาทุจริตอ่ะเขาก็ออกใบปริญญาบัตรให้อ่ะครับมันต้องออกให้เพราะรับเงินเข้าไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณเนี่ยเมื่อราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลก็ยังยืนยันกระต่ายขาเดียวว่าทักษิณป่วยจริงป่วยจริง
อืม
คุณต้องออกให้เขานะ ถ้าคุณไม่ออกใบบริสุทธิ์ให้เขาเนี่ยเป็นพิรุธเลยนะคุณผิดเลยนะ
อืม
มันก็ต้องเดินแนวนี้ว่าโอ้ป่วยจริงป่วยจริงบริสุทธิ์และออกใบสุทธิ์ให้เลยแต่ใบนี้มันจะเท็จมันจะปลอมมันจะจริงหรือเปล่าเนี่ยมันต้องรอการพิสูจน์เหมือนกับปริญญาบัตรปลอมหรือเปล่าที่สวบางคนเดิน
อืม
มีปัญหาอยู่อย่างนี้ครับมันก็ต้องพิสูจน์ต่อครับครับครับ
ก็คือยังไงเนี่ยได้อยู่แล้วแหละใบบริสุทธิ์นี้
ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า ล้านเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ แต่ว่าพอได้แล้วเนี่ย มันก็ต้องมีการถูกตรวจสอบภายหลังทำนองนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าแล้ว เมื่อทำการตรวจสอบภายหลังแล้ว ปรากฏว่าออกให้โดยไม่ชอบ แล้วก็มีหลักฐานออกมายืนยันแล้วว่าไม่ควรได้รับการ อ่า พ้นโทษปุ๊บเนี่ย นายทักษิณเนี่ยนะคะ สามารถที่จะกลับเข้าไปสู่กระบวนการทางกฎหมายอีกได้ไหม
อันนี้ผมผมไม่ผมไม่ผมไม่แน่ใจใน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 ประเด็นกฎหมายซึ่งเราไม่เคยมีคำวินิจฉัยในในเคสอย่างนี้มาก่อนนะครับ มันก็เหมือนว่าเขาถูกคุมประพฤติเขาให้ออกมาอยู่ข้างนอก อยู่ในสถานที่นี้ ซึ่งเรือนจำก็ก็มีสิทธิ์ใจออกนะปัญหามันก็คือนะครับตอนอยู่ปัญหาคือตอนอยู่เรือนจำนะครับป่วยจริงหรือเปล่าเอาแค่นั้นก่อน
อืม
นะครับถ้าตอนอยู่เรือนจำไม่ได้ป่วยจริงอ่ะมันก็ต้องมีคนผิดนะครับ
อืม
มันต้องมีคนผิดนะครับส่วนส่วนใบบริสุทธิ์นี่ออกก็ออกไปไม่มีปัญหาอะไรไอ้ความผิดเนี้ย
ก็
ต้องแยกนะครับคือคุณทักษิณเนี่ยอาจอาจจะไม่ผิดเลยนะ
อืม
ผมผมนี่ไม่เคยพุ่งเป้าไปที่คุณทักษิณเลย นะครับเพราะคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยคุณทักษิณอาจจะแกล้งเป็นลมเป็นแรงไปแล้วเจ้าหน้าที่บอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ต้องเอาไปโรงพยาบาลแล้วเอาคุณทักษิณไปโรงพยาบาล คุณทักษิณไปโรงพยาบาลเพราะ คำวินิจฉัยของเจ้าหน้าที่รัฐสมมุตินะผมก็แกล้งเป็นลมเป็นแรงไปเออเอ็นเปื่อยขึ้นมาโดยกระทันหันรักษาไม่ได้ผมก็ไปแต่ว่ามันจริงหรือเปล่าความผิด
ค่ะ
องค์ประกอบที่เป็นประธานของความผิดคือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อืม
คุณทักษิณเป็นเพียงผู้สนับสนุน
อืม
นะครับอันนี้นี่ตามกฎหมายเลยนะ
ค่ะ
<coughs> จำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบส่วนจำเลยที่สามสมมติจะผิดนะนี่เราสมมตินะ
ค่ะ
เป็นเพียงผู้สนับสนุน ไม่ได้เป็นตัวการหลัก
อืม
ครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเข้ากับมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เลยไหมคะ
เจ้าหน้าที่ก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ส่วนคุณทักษิณก็เป็นผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่
อืม
เป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดของเจ้าหน้าที่ครับก็รับโทษเท่าไหร่ฮะสองในสามหรืออะไรก็ว่าไปครับครับ
อืม แต่ทางถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือจะได้เต็ม โดนเต็มๆเลยในมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
เต็มแม็กเต็มแม็กเลยเต็มแม็กเลย คือก็อยากจะเตือนเอ่อเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับว่า ขอให้ทุกท่านทุกหน่วยงานไม่ว่าท่านจะทำหน้าที่ไหนก็ตามนะขอให้ท่านทำที่อย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าอย่าไปอิงแอบกับฝ่ายการเมืองโดยละเลยหรือทำผิดกฎหมายเพราะการเมืองนี่มันมันเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ วันใดก็ตามที่น้ำมันลงเนี่ยตอมันก็ผุดนะครับท่านนั่นแหละจะเป็นเป็นเป็นผู้ ได้รับโทษจากการกระทำเหล่านั้นนักการเมืองก็ไม่เป็นไรหรอกเราเห็นว่าในขณะนี้นักการเมืองก็จะอยู่ข้างหลังทั้งนั้นแหละไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเลย นะครับปลอดภัยที่สุดก็คืออยู่ข้างหลังแล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาเดินหน้านะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับอย่าตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองไม่งั้นบั้นปลายของชีวิตนะครับเราจะเห็นว่า ส่วนใหญ่นะครับคนทำอย่างนี้ติดคุกทั้งนั้นนะครับ
อันนี้ถามนอกรอบนะคะ อยากทราบว่าเรื่องนี้จะเกิดแพะขึ้นไหมคะ
ไม่มีแพ้หรอกครับ ไม่มีแพ้หรอกครับมันมีมันมีแกะตัวจริงเลยแหละไม่มีแพ้หรอก ไม่มีแพ้หรอกครับเพราะว่าป่วยจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันอยู่ตรงนั้น นะครับถ้าเกิดว่าเอ่อไม่ได้ป่วยจริง มันก็ต้องลงโทษนะครับมันไม่มีอย่างอื่นเลย
อืม
นะครับมันมีผิดกับถูกเท่านั้นแหละทีนี้ต้องถามถามใจเราถามใจชาวบ้านถามใจผู้ฟังที่ฟังเราอยู่กันเนี้ย ถามใจคุณเองที่คุณฟังอยู่กันเนี้ยคุณเชื่อว่าคุณทักษิณป่วยถึงขนาดไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลยแม้แต่วันเดียวหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณไม่เชื่อแสดงว่ามีคนช่วยคุณทักษิณ ถ้าคุณคิดว่ามีคนช่วยคุณทักษิณคนที่ช่วยคุณทักษิณก็ต้องติดคุกอันนี้เป็นหลักธรรมดานะครับพื้นฐานเลยแต่ว่าถ้าใจคุณคิดว่าโอ้ยแกป่วยจริงๆแกนอนโรงพยาบาลไม่ได้เลยแม้แต่ชั่วโมงเดียวอันนี้ก็ต้องต้องปล่อยคุณทักษิณไปครับลงโทษเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลยครับ
อืม นะคะ เอาละค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้ฝากถึงกิจกรรมค่ะ ที่จะมีการนัดรวมพลกัน แล้วก็อยากจะเชิญพี่น้องประชาชนเนี่ยไปร่วมด้วย
อ่าก็ก็เนี่ยสักวันสองวันเนี่ยผมจะคุยกับแกนนำกปทนะครับผมขึ้นมากรุงเทพแล้วก็จะนัดคุยกับเขาว่าเอ่อ ตามที่เราคุยกับปปชไว้ว่าเราจะไปติดตามเรื่องนี้เราจะไปกันยังไง จะไปชุดใหญ่ไหมเอาคนไปเยอะไหมไปตั้งเวทีที่เอ่อไหนยังไงต้องต้องต้องคุยกันวันสองวันนี้ครับผมขึ้นมาแล้วก็จะไปคุยกับเขาเพื่อวางแผนจะจะทำงานเรื่องนี้กันครับครับ
อื นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอประกาศจากทางหน้าเพจ Facebook ของคปท.ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าถ้าประชาชนจะเข้าไปร่วมค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณนิพิษมากเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ในฐานะนักกฎหมาย แล้วก็พยายามที่จะตาม แล้วก็ไล่บี้เรื่องนี้นะคะ ให้ความจริงปรากฏแก่สายตาพี่น้องประชาชน ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ